ทำไม Pedro Pascal ถึงชอบลูบคนอื่น และคนอื่นก็ชอบลูบเขา เพราะ daddy เสน่ห์แรงเกินต้านหรือเปล่า แต่ความจริงแล้ว Pedro Pascal มีอาการวิตกกังวล หนึ่งในภาพจำที่เราคุ้นเคยกับท่าเอามือแนบอกตัวเอง อย่างในระหว่างที่เขาและเบลล่าแรมซี่จากซีรีส์ The Last of Us ขณะที่อยู่บนพรมแดงแรมซี่ถามถึงท่าทางที่เอามือแนบอกปาสคาลอธิบายพร้อมชี้ไปที่หน้าอกว่า คุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะความวิตกกังวลของผมมันอยู่ตรงนี้ หรือในช่วงการโปรโมทภาพยนตร์ Fantastic Four First Step ภาพและวิดีโอที่เขาสัมผัสกับวานิสซาเคอร์บี้ที่รับบทเป็นซูก็ออกมาเป็นจำนวนมาก ทั้งการจับมือวางแขนบนไหล่หรือการโน้มตัวเข้าใกล้กันตอนให้สัมภาษณ์จนกลายเป็นมีมมากมาย พาสคาลเคยได้พูดถึงการรับมือความวิตกกังวลว่า ผมมักเป็นฝ่ายที่เอื้อมมือออกไป ไม่ต้องเจอกับสิ่งที่ท้าทาย หรือทำให้ผมวิตกกังวล แม้จะไม่ได้ระบุถึงการสัมผัสโดยตรง แต่ก็สื่อถึงการเป็นฝ่ายเริ่มต้นการเชื่อมต่อกับคนอื่นเมื่อรู้สึกไม่มั่นคงวานิสซาเคอร์บี้ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในงาน Comic Con ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราทั้งคู่ประหม่ามาก ที่ต้องออกไปอยู่ต่อหน้าคนหลายพันคนที่รักการ์ตูนเรื่องนี้ เขาต้องการให้ฉันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วยกัน และฉันพบว่ามันเป็นท่าทีที่น่ารัก และดีใจที่ได้บีบมือเขากลับไป และงานวิจัยพบว่าการสัมผัสกันช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งทำให้รู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และยังช่วยดึงสติของคุณให้กลับมาที่ปัจจุบัน ลดความรู้สึกโดดเดี่ยวทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น สุดท้ายอาการแพนิคเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้แต่คนที่ต้องเจอกับผู้คนมากมายอย่างนักแสดงที่ภายนอกอาจจะดูมั่นใจ แต่ก็สามารถเกิดอาการแพนิคได้เหมือนกัน เพราะเบื้องหลังมีทั้งความกดดันมหาศาล การถูกจับจ้อง และความเครียดสะสม ซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพนิคได้ แล้วคุณล่ะเคยมีอาการแพนิคกับอะไรบ้าง